เพื่อนๆ ทราบหรือไม่ครับว่า ผมกัปตัน ซึ่งเป็นเด็กที่ใช้ชีวิตในเมืองตั้งแต่เด็กจำเป็นที่ต้องย้ายตามผู้ปกครองเพื่อมาใช้ชีวิตที่บ้านนอก เด็กในเมืองที่กินแต่อาหารฟาสต์ฟู้ดแฮมเบอร์เกอร์ เค เอฟ ซี พิซซ่า จะต้องมาใช้ชีวิตเรียนรู้วิถีชีวิต อาหารพื้นบ้าน เมนูต่างๆ มันก็ต้องมาดูกันครับว่าผมจะอยู่อย่างไรกับสังคมใหม่ เพื่อนใหม่ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ วันนี้เป็นวันแรกของผม ที่เข้ามาเรียนที่นี่ มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้น และทำให้ผมได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ ในวิชาแรกของวันนี้นี่เองทำให้ผมรู้สึกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
อ่ะจากที่เราเสนอมาเนี่ยเยอะมากที่เราพูดมาเนี่ยเยอะมากเลย เดี๋ยวคราวนี้นะคะ คุณครูจะให้เราจับกลุ่มห้าคนนะเพื่อที่จะไปหาสูตรอาหารพื้นบ้านของเรา เพราะว่าจากที่เราเสนอมาเนี่ยยังมีอีกเยอะมากนะคะ ที่เรายังไม่รู้จัก เดี๋ยวจะให้ไปถามคุณพ่อคุณแม่นะคะอาหารพื้นบ้านของเรามันมีอะไร และทำสูตรรายการมานะคะ กลุ่มละสองเมนูอ่าโอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหมดเวลาพอดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปตกลงหากลุ่มกันทีหลังก็ได้นะส่วนการนำเสนอเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยนำเสนอกันในคาบหน้าค่ะหัวหน้าห้องค่ะ
นี่กัปตันนายมีกลุ่มทำรายงานหรือยังอ่ะ
ยังไม่มีเลย
งั้นมาอยู่กลุ่มเดียวกันกับพวกเราไหม
ได้สิ
โอเค งั้นเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ไปทำงานที่บ้านเรากัน
ได้เลย
เฮ้อเหลือแค่เขียนปกก็เสร็จละ
อืม ตอนนี้เราคิดว่ามันยังไม่เที่ยงเลย เราไปหาอะไรเล่นสนุกสนุกกันดีกว่าไหม
แถวนี้มีอะไรเล่นสนุกสนุกด้วยเหรอ
ไปหลังบ้านเราไหมล่ะ มีทุ่งนากับกระท่อมอยู่
อืม ไปสิ ไป
อีกสองคนที่ผมลืมไม่ได้ คือป๋องกับม่อน เนี่ย พูดถึงก็มาเลย สองคนนี้นี่แหละครับ ที่พาพวกเราไปทำอะไรสนุกๆกัน
เด็กๆทำอะไรกัน เที่ยงแล้วกินข้าวกันหรือยังลูก
ยังแล้ว
นี่พอดีเลยครูมีของติดมือมาพอดีเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่า
เย้
นี่วันนี้ครูเอากับข้าวมาตั้งหลายอย่าง เดี๋ยววันนี้เราจะมากินกันมีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย เริ่มจากใครก่อนใครเอาอะไรมา
ข้าวเปล่านะครับ แล้วก็ไข่ดาวนะครับ
นี่ครับครูของผมไข่พะโล้ครับ
ไหนพลอยเอาอะไรมาคะ
ของหนูจะเป็น เอ่อห่อหมกแล้วก็ข้าว
คราวนี้มาดูของครูกันดีกว่า อันนี้รู้ไหมว่าคืออะไร และนี่ก็คือ ผัดหมี่โคราช
ว้าว
เป็ดย่าง
ว้าว
กินของใครของมันเลยครับครู
ไม่เดี๋ยวเราจะกินด้วยกัน
เอาแต่ผมเอามากินส่วนตัวนะครับ
ไม่เป็นไรกินด้วยกันก็ได้
ในฐานะที่กัปตันเป็นคนมาใหม่ ครูจะให้กัปตันชิมก่อน กัปตันจะเลือกชิมอะไรเป็นเมนูแรก
ผัดหมี่โคราชครับ
ไหนลองชิมดูสิ
อืมกินคำใหญ่ขนาดนี้แสดงว่าอร่อยแน่เลยแบบคนอื่นกินด้วยสิ
เอามางั้นเรามากินกันดีกว่า เป็นยังไงคะเด็กๆอิ่มกันไหม
อิ่มครับ
เป็นไงบ้างกัปตันอร่อยไหมคะ
ผมไม่คิดว่ากับข้าวบ้านๆจะอร่อยขนาดนี้ครับ และการที่ผมได้กินข้าวกับเพื่อนมาทำให้ผมอร่อยยิ่งกว่าเดิมอีกครับ
ถ้านายอยากกินนายไปกินข้าวบ้านเราได้นะ ข้าวบ้านเราก็เหมือนข้าวบ้านนายแหละเพื่อน
ของกินบ้านฉันในจานบ้านเธอ เป็นสื่อกลางที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกัน สะท้อนถึงน้ำใจและมิตรภาพ ซึ่งวัฒนธรรมไทยมีการแบ่งปันอาหารเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต